ซื้อที่ไหนมา
อร่อยแตงโม เซเว่น
ไม่
ไม่รู้เนี่ย
ไม่วันหลังซื้อเผื่อมั่ง
ชอบใช่ไหม
เพราะแม่ต้องใส่กระเป๋าไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ออด
อร่อยแม่มัน
<laughs> แกมาขายลูกชิ้นขอบคุณนะครับนำ
ว่าจะไปซื้ออะไรเม็ดเม็ดฟูละลาย
ลูกชิ้น มามอบให้หนึ่งถ้วยขอบคุณนะครับแม่แก้กระหาย แต่ถ้าเป็นสองแปดห้านะคงจะดี <laughs> สองแปดห้าผมไม่ได้กินนะอาจารย์เมงกิน <laughs> แม่ แต่ถ้าผู้ใหญ่ดาเล่นี่ต้องเป็นเสือ <laughs> หรือว่าช้าง <laughs> อย่าอย่าเอาเหยกกันเล่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ออสนะครับนำลูกชิ้นมานะครับมามอบให้ นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วมาถึงบทคู่นี้ครับระหว่างมะปราง เอฟ ซี กับแอนฟิลด์ นะครับ
เหมือนสนามเขาไม่ค่อยเรียบ
ไม่เรียบ
แล้วสนามวัดนั้นเล่นสิอ๋อเขาก็ไม่อยากเข้าเราต้องเสียตังค์
ไม่
ไอเดียสนามสนามสนาม
ไม่เขาเขาเป็นโครงการของ
ปราบเซียนเลยนะ
โครงการของนี่
มะปรางแอนฟิลด์ยิงทันทีลูกนี้แม่ติดนะครับแอนฟิลด์แอนฟิลด์จะได้บอลอยู่
สนามปราบเซียน
แอนฟิลด์ยิงแม่ประตูรับไว้ได้ มะปาง ไม่ใช่มะปางนี่แอนฟิลด์ ผิดแล้วเนี่ยจำผิดแล้วเนี่ย เอาแล้วไว้ตาลายแล้วพอเห็นลูกชิ้นตาลาย
เออนั่นไม่เห็น
ไปแล้วประตูรับไม่ได้ ทางมะปาง
ไอ้รูปหล่อ
มะปรางมะปาง
รูปรถไฟ
ใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะครับแอนฟิลด์โอ้
ไม่มา
ลูกนี้
ไม่มา
มาปางมาปางเอฟซีไปไม่พลาดบอล
ไม่ได้เรียกเขาเหรอ
เรียก
ทางที่ขาของแอนฟิลด์มาปางยังจะไปอยู่ยังไปไม่ได้ แอนฟิลด์ได้บอลส่งไว้ทางด้านหลัง แอนฟิลด์นี่เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วนะครับเมื่อก่อนนี่ทีมแอนฟิลด์นี่ดังในสวรรคโลกมีคนเก่าๆเยอะ นะครับนักฟุตบอลดังๆเยอะแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน
ไม่เดย์หมายถึงผู้ใหญ่
นะครับตรงนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ของแอนฟิลด์
อาวุโส
ส่วนทีมมะปาง เอฟ ซี นี่ได้ข่าวว่ามาจากท่าชัยนะครับขอบคุณของผู้ ส่งทีมมาด้วยนะครับจากท่าชัย และขอบคุณทุกทีมนะครับกัปตันทีมผู้จัดการทีมต่างๆที่ส่งนักฟุตบอลเข้าแข่งขัน คุ้งบุรีขับครั้งที่หนึ่งในครั้งนี้
ตั้มมาเล่นดีนู่นนี่มา
บอลอยู่ที่มะปางมะปางเตะไปติดแอนฟิลออกไป มะปาง ได้ลูกทุ่ม ทุ่มไปทันที ติดแอนฟิลแอนฟิลมองไปมะปางยังได้บอลหมายเลขเจ็ดมะปาง ไม่ผ่านมะปางได้บอล ส่งหมายเลขสี่มะปาง แอนฟิลได้บอลหมายเลขเก้าไปนะครับหมายเลขเก้าแม่ ประตูบอกไม่ได้กินกู บอลนี้ออกข้างไปขอบคุณนะครับผู้ใหญ่คนสวยผู้ใหญ่กาญจนาบางครั้ง ผู้ใหญ่คนสวยขอบคุณครับ เพิ่งมองไปเห็นเนี่ย <laughs> พอดีลูกชายก็แข่งนะครับแม่ ของทีมมะปางใช่ไหม ทีมมะปางนะครับลูกชายเบอร์ เบอร์สิบนะครับลูกชายผู้ใหญ่กาญจนาบางขัง ขอบคุณด้วย นะครับ ทางมะปางฟาวลูกนี้ ทีมแอนฟิลด์ อยู่ที่แอนฟิลด์จะทำใครจะทำประตูก่อนกัน ผมดูอายุแล้วนะครับเด็กคู่นี้อายุน่าจะสูสีกันนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่ ไฟแรงนะครับ ฟุตบอลมีกันมีแพ้มีชนะอย่าท้อนะครับแข่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็เก่งเองนะครับ ลูกนี้ส่งให้บอลแอนฟิลด์แอนฟิลด์ไปนะครับไม่ผ่านผ่านยิงยิงทันทีแม่ ยังมีตัวยิงทีมแอนฟิลด์ยิงทันทีแม่ มันไม่ตรงกรอบลูกนี้
บอลมีตรงไหนก็ทำให้คน
ถ้าอาจารย์เม้งอิ่มก็บอกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปกินยาซะหน่อย <laughs> ลูกนี้ แอนฟิลยังได้บอลอยู่นะครับแม่ ผู้ที่สูสีนะครับแม่พอเด็กรุ่นรุ่นเดียวกัน นะครับวันนี้เราทำการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่ คู่นี้เป็นคู่ที่สิบเอ็ดแล้วมั้งฮะ คู่ที่สิบเอ็ด ลูกนี้แม่
ไวคู่ละครึ่งชั่วโมง
ทีมมะปาง เอฟ ซี ลงยิงไกล หมายเลขสิบเอ็ดแอนฟิลด์ แอนฟิลด์สามสิบสาม
สามทุ่มฮะ
สามสิบสามสุก
ไฟมีกันเนี่ย
ย้อนไปทางประตู
เขาบอกอาจจะไม่มืดวันนี้มันมันครึ่งวันมันสิบคู่อ่ะ
ลูกนี้แม่
อาจจะแค่ทุ่มเดียว
ทางแอนฟิลด์โยนยาวแต่ไม่ผ่านผู้รักษาประตู
อันนี้คู่ที่สิบเอ็ดแล้วอะ
แอนฟิลแอนฟิลไปได้ดังลูกนี้แม่แกล็อกบอลไกลไปหน่อยนึงแต่ทางแอนฟิลที่ได้บอลอยู่หมายเลขสามสิบสามส่งไปทางด้านข้าง โยนคืนมาหมายเลขสามสิบสามยังไปไม่ได้ ยังอยู่ที่เท้าของ แอนฟิล ยังจับไม่ได้ยังหาทางจะเจาะเข้ายิงทำประตู ลูกนี้หมายเลขสิบเอ็ดแอนฟิลแม่ถูก มะปางนะครับสกัดออกไป ก่อนอีกหน่อยเราก็จะกินมะปรางถูกแล้วนะครับมะปรางพันไข่ ปีนี้โลละยี่สิบสามสิบบาทไม่รู้ว่าปีหน้าจะโลละเท่าไหร่ <laughs> มะปรางพื้นด้าพื้นบ้านหมดสิทธิ์แล้ว ก็ต้องทำใจนะปลูกกันเยอะมันก็ต้องถูก <laughs> ต่อไปผมเห็นเขาปลูกทุเรียนกันเยอะ อีกหน่อยทุเรียนก็คงถูกเหมือนกัน <laughs> ภาวนา เอาหมดอยู่ที่ประตูของแอนฟิลด์ ก็ทำการแข่งขันคู่สิบเอ็ดนะครับระหว่างมะปราง เอฟ ซี ที่มาจากท่าชัย แล้วก็แอนฟิลด์นะครับของสวรรคโลก ลูกนี้ลูกทุ่มของแอนฟิลด์ ลูกนี้ มะปรางเตะออกข้างไปเป็นลูกทุ่ม ของแอนฟิลด์ ลูกนี้เตะยาวแม่ มะปรางสกัดไว้ได้
เฮ้ยประมาท
ลูกนี้แม่ ก่อการบอลไว้นะครับแอนฟิลด์ให้ออก
นั่งหน้ามัวมือถือระวังนะ
ทางด้านหลังใช้ความเก่าเล็กน้อย
ประมาทเลยลูกเนี่ยตะเกีย เขา
ลูกนี้แอนฟิลด์
เขาแย่งอะจบเลย
ยังเจาะกันไม่ได้นะครับต่างทั้งสองทีม
อ๋อหมูปิ้ง
ไม่รู้ว่าใครจะยิงกันประตู
หมูปิ้ง
เกือบไปนะครับแม
เรียบร้อย
่
เอา นู่น โอ้โห
เกือบทำประตูไป
คนสวยมาถึงที่เลย
เดียวกันไหมเนี่ย
อันนี้ขนยาว
ลูกนี้ประตูโยนยาวเลยนะแม่
พันธุ์เดียวกันแต่เป็นพันธุ์ขนยาว
ทาง
ชิวาว่าเหมือนกัน
มะปราง
โอ้ยอันตรายนะเรียบร้อย
มะปรางโอ้โห
พลาดพลาดพลาด
มะปราง
ไปส่งใส่ตีนเขาอะ
เอฟซียิงไปแล้ว
ประตูไปส่งใส่ตีนเขา
ขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ แม่แอนฟิลด์นี่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง จากกองหลัง ทำให้มะปรางเอฟซีนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ อะไรก็ไม่แน่นอนลูกกลมๆ
แพ้ตกรอบเลยไหมมันเนี่ย
เอาแล้วครับ
มีคะแนนก่อนนะ
ยังไม่ตก
กัปตันทีม แอนฟิลด์
ใส่เสื้อ
คุณเอ๋
ใส่เสื้อเหมือนทีมเขาเลยสี
นะครับแม่ ตอนนี้ อยู่ไม่สุขแล้วต้องยืนแล้ว
นะมันจะออก
<laughs> นั่งไม่ได้แล้วโดนไปแล้วหนึ่งศูนย์ ยิงนาทีสิบสี่แอนฟิลด์ อ่า ว่าความเมื่อกี้ ไม่น่าเป็นประตูในความผิดพลาด นิดหน่อยนะครับธรรมดาครับฟุตบอลลูกกลมๆเอาอะไรกับมัน
นี่ไอพีไหมเนี่ย
ลูกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเป็นใครอะ
แอนฟิลด์
ไม่ใช่โกเก่าเหรอ
แอนฟิลด์เตะลอดขาไปลูกนี้เตะจากแดนกลางแล้วไม่ผ่านนี่ครับแม่
ไอซัน
มาปางสกัดไว้ได้อีก แล้วมาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่แอนฟิลด์
แวบมาไว
ประตูเซฟไว้ได้ ตอนนี้มาปางไปแล้วครับมาปาง เบอร์สิบมาปาง แม่ไม่ผ่านแอนฟิลด์ ลูกนี้ บอลเป็นของ มาปาง ขออภัยนะครับผมเรียกสั้นๆนะครับเรียกสั้นๆ แอนฟิลด์เบอร์ห้า ไปแล้วครับ จะไปได้หรือไม่ตอนนี้แอนฟิลด์หา จะเจาะเข้าตั้งแดนกลาง ยังไม่ได้ไม่ผ่านมะปาง
นั่งดีๆเลยนั่งดีๆนั่งเงี้ยพอ นั่งดีๆนั่งดีๆยังไม่นั่งอีก นั่งดีๆเลย
ผู้นี้ก็ดูสูสีนะครับเด็ก ทั้งคู่นะครับรุ่นคงอายุ รุ่น รุ่นเดียวกันนะครับ เด็กรุ่นนี้ไฟแรงนะครับยังมีโอกาส ข้างหน้าเยอะ นะครับในการแข่งขัน ท่านอย่าทิ้งนะครับท่านทำการแข่งขันไปเรื่อยๆแพ้ชนะไม่เป็นไร ไปแล้วแอนฟิลด์สี่สิบหก สามสิบสามแอนฟิลด์ แอนฟิลด์ได้ครับยิงแล้วนี่ลูกนี้เป็นประตู
ไปชั่วหน่อย
เข้าไปแล้วแอนฟิลด์ทำประตูไปแล้วหมายเลขอะไรไม่ได้ลืมดู ดูไม่ทันเหมือนกัน replay ก็ไม่ได้ หมดครึ่งแรกพอดีนะครับ สี่สิบหกนะครับทำประตูให้แอนฟิลด์เมื่อกี้ หมดครึ่งแรกพอดีนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เก่งมากเก่งมาก
ครับคู่ต่อไป
เนี่ยมันได้บ้านแล้วนะเจเดีย
เหรอ
เออ
ดีใจด้วย
มีโถงโล่งบันไดเดินสบาย มีห้องน้ำทุกคนทุกห้องเจ็ดสิบห้าล้าน
ว่าแล้วมึงพูดมาอย่างเงี้ยต้อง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 น่าแน่นอนอ่ะ
เพราะว่าแกลงเองอะ เนี่ยตัดสินใจเอาบ้านหลังนี้ดีไหมทุกคน พอเราพอเราโทรโทรไปคุยบ้านอีกหลังแกก็วนมาที่บ้านหลังนี้แล้วเออ
แจ้งนักกีฬาครับแจ้งนักกีฬาคู่ต่อ
ตื่นสายเพิ่งตื่นนะ
แกก็เบื่อ
ไป
เอ๊ะตามเพิ่งตื่นเหรอ
เป็นคู่ที่สิบสอง ให้มานับใบรายชื่อด้วย
ตาตกมาเลยเพิ่งมาเหรอนักกีฬา
ระหว่างไผ่ล้อม
เพิ่งมาหาเรื่องเนี่ย
ก็เพิ่งมา
กับปอการเกษตร
เห็นนะ นอนตาตื่นมา
แน่น่าจะเจอคนในตำบลย่านยาวตำบลเดียวกันนะครับปอการเกษตรนี่ไม่รู้ว่า
หลังเลือหลังผ้ากัน
ปอปิ่นหรือเปล่านะ
แต่กางเกงสวย
อ่าปิ่นการเกษตรนะครับ เจอกับไผ่ล้อม
เกงซ้ายสวยเดียวนะ
ไม่รู้ว่า
ไอ้ฟิวมันออกแบบ
ทีมไผ่ล้อมนี่
ของไอ้ตั้มสวยแต่มันมี
เป็นทีมไทยผู้ส่งนะครับ
เนอ
รุ่นใหม่มั้ง
มาขอใบรายชื่อด้วยนะครับ
อ๋ออีอันนั้นกับเอ๊ะรุ่นใหม่มั้ง
ขึ้นเนี่ย รุ่นเก่านะรุ่นเก่า
อันนั้นเก่าอันนั้นเก่า
อันนี้รุ่นใหม่
รุ่นใหม่เหรอ ไอ้ไอ้ชมพูขาวอะสวย
<laughs>
พี่ฟิวสู้
มาชมคู่สองกันต่อนะครับ ระหว่างทีมมะปราง เอฟ ซี กับแอนฟิลด์ ก็เสมอกันไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครึ่งแรก
ตามองแดดไม่ได้
เนี่ยต้องใส่แว่นอ่ะ
เออมองเห็น
หยีตาเนี่ยแสงเข้า
สำหรับแอนฟิลด์เบอร์ห้าออกเบอร์แปดเข้านะครับ
ตามมาแล้ว
ส่วนทีม
นั่งที่หลัง
ทีมมะปรางนี่เบอร์อะไรนะเมื่อกี้
เมื่อคืน เมื่อคืนดึกไปหน่อย ไม่เป็นไรหนึ่งหนึ่งอะไม่น่ากลัว
เอาไปชมครึ่งสองก็ตักครึ่งหลังนะครับ ก็ครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
อุ้ย
ลูกนี้ทางแอนฟิลด์เป็นผู้เปิดบอลก่อน
เออ
บอลเป็นของหน้าปาง ทุ่มโดยเบอร์สาม ผมบอกแล้วบอลคู่นี้สูสีนะครับ พอเด็ก
เฮ้ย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 ใครอะ
อายุรุ่นราวรุ่นราวคราวเดียวกัน
ใครอะ
ลูกนี้แม่
เอาเพิ่งมานะ
ต่างคนต่างกระโดดโมงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจหมดเลย
หัวเลยโขกกันนิดหน่อย
นึกว่านอนชักกระตุกตกใจเลย
ตกใจหมดเลยโอ้
ก็ไม่นิดหน่อยแล้วก็หนักนะครับ
แก้ไอหน่อยแก้ไอ
ก็เจ็บแล้วครับ
ชนกับใครเนี่ย
เจ็บเลยชนนักกีฬา
ออยน้องนายมึนไปเลยน่ะ
ไหนคนชนเขาไหน
น้องนายเนี่ย เบอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่สิบเอ็ดเนี่ย รุ่นน้องอะเนี่ยรุ่นน้องปีหนึ่ง
เนี่ย
เออ
นี่แม่ลูกผู้ใหญ่บ้าน
ลูกครูป๋องไอโอมตัวเล็กอยู่ไหนวะ
ต่างคนต่างหัวนะครับก็ถือว่าจำบอล
โน่นโน่นลูกผู้ใหญ่โน่นแม่ ตัวเล็กสุดลูกผู้ใหญ่
ลูกนี้อ้าวผิดพลาด แหม
เนี่ยทีม
ดูครับทีมแอนฟิลด์
ทีม ทีมแชมป์ของแอนฟิลด์เนี่ยแชมป์ที่สนามเรา
ตอนนี้แอนฟิลด์บุกหนักแล้วครับแม่กัปตันทีม คุณเอ
คุณเอ๋
คุณเอ๋เลยเออ
ตอนแรกตอนแรก
ลูกนี้
แรกจะอะไรดีวะ
แอนฟิลด์ยังได้บอลอยู่
พี่จะให้ ตอนแรกก็เออ
มะปาง มะปางจะท้อไหมแต่ท้อไม่ได้นะครับท้อไม่ได้
เออ เอาเลย ยิงเลย
ลูกนี้แอนฟิลด์ แอนฟิลด์ไปนะครับทางปีกขวา ลูกนี้ โยนไปแม่ ประตูประตูไม่หลับแม่กูยืนอยู่ ลูกนี้แอนฟิลด์ได้บอลมาปางมาปางก็ไม่โดนแต่ลูกนี้เบอร์นี่ก็ทำให้เล่นมาแอนฟิลด์สกัดไว้ได้ลูกนี้เอาพลาดทีเดียวครับแม่
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ขอบคุณประตูแม่ประตูเซฟไว้ได้ถ้าไม่งั้นอีกตุ้มตะข่าย
นักกีฬามึน
แอนฟิลด์ต่อบอลมา แอนฟิลด์โยนมาตั้ง
ไปเออ
ปีกขวา นี่ถ่ายบอลแล้วครับซ้ายขวา มะปางมะปางจะตั้งรับอย่างไร แอนฟิลด์ลง โยนลูกนี้แม่
เราไป
ไม่ได้กินกูล็อกประตูอ่ะ
ใครไปมา
ตัวกูใหญ่กว่า
ที่ไม่ได้ไปพร้อมเจ๊ ฉันไม่ได้ไปกับแม่ แกไปไหน
แอนฟิลด์ได้บอลทุ่มมา
ไม่ใช่ ไปเทศเมื่อไหร่ เขาไปห้องเก้ไง
ลูกนี้ออกเส้นหลังไป
ที่เราไปก่อนหน้านี้ ไปก่อน
เป็นลูกเตะมุมของแอนฟิลด์
ก่อนหวยออก ที่เราไปกันเองแล้วพี่
หยุด
ที่เจ๊เดียไม่ได้ไปกัน
ออกเป็นตัวครับ
เดี๋ยวไปประชุม
สิบเก้าเข้า
นึกไม่ออกก็ทำไม
ยี่สิบเอ็ดออกครับ
แม่ไปอุดิกันไงแต่เดียวไปประชุมอ่ะ
เออวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
ออกแล้วดูได้เลยครับใกล้ในนู้นออกด้านข้างออกตรงไหนใกล้ออกนั้นได้เลยเพื่อ
วันที่เจ็ดอ่ะประมาณวันที่เจ็ด เจ็ดแปด
ไปซื้อสีทาเล็บมาจะซื้อสี
ความไว แอนฟิลเตะมา
ทึมๆมากับสองอันอีทึมเปิดไม่ได้ เราก็เลยทาสีนี้ก็เลยถูก
แอนฟิลกูจะส่งใครแล้วมึงไม่วิ่งหาบอลน่ะ
เรียนทาใหม่ดิตั้งแต่วันนั้นแต่วันนั้น ก็ทนอีกนานดีเนี่ย เดี๋ยวจะกลับไปทาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
กูก็ไม่รู้จะส่งใครกูส่งให้ประตูแม่งเลย
ทาสีนี้ที่เราเบื่อ
แอนฟิลก็จะ
เพราะเราจะจำ เราจะเอาสีทึมแล้วทีนี้เราก็ไม่มั่นใจเราจะล้างออก
จะเจาะมาปาแล้วมาปางหมดจะตั้งรับแล้วตอนนี้
นี้ เพราะว่าแม่ทาก่อนเก้มา เออเออวันที่สิบสามแล้ว
จะรอยิงลูกโทษหรือไม่
นั้นเลยไม่ได้ เราจะเอาออก
ไปแล้วมาปาง
จำว่า ทาตอนคืนไง
ไม่ผ่านแอนฟิลด์
พอไปแล้วก็
แอนฟิลด์โยนคืนไป
เช้าวันรุ่งขึ้นไปวัดไง
ทางประตู
ไปวัดมาเลยแล้วไปวันพ่อวันที่สิบสาม
แอนฟิลด์
อ๋อเออก็สิบสาม แล้วทีนี้เราตอนแรกเราก็จะทาเขาแล้วอ๋อเขาไม่มั่นใจมันเชื่อบอกสวยเออ
เออ
ลูกนี้ผิดพลาดนิดหน่อยไม่นิดหน่อยแล้วมากเลยนะ
เราไม่ลบเราก็บอกก็สวยดีนะเราก็พูดอ่ะเราก็เลยไม่ลบแล้วเราไปนึกว่าอ๋อทาสีลายสวย
บอกว่ากูหมั่นไส้กูเขี่ยออกไปก่อน
เราก็บอกเอาชอบชอบก็ทาที่ที่เป็นอะไรไปแล้ว
ลูกนี้มาปังมาปัง ส่งไปให้เบอร์สิบ
แต่เราเห็นสีแจ่มนี้แล้วที่ว่าจะซื้อใหม่ไง
เบอร์สี่เบอร์สี่ลองยิงไกลทันทีประตูไม่หลับเหมือนกัน
จะซื้อสีนึง
รับบอลไปโยนยาว แม่มันยาวไปนะครับเลยยาวออกเส้นหลังไป
ไปนู่นแล้ว เอาแล้วเอาสักชนะสามหนึ่งลูกเอ้ย เอาลูกโทษนะกูเสีย
มะปาง
เขาให้เราแข่งกี่ครั้งกว่าจะเข้ารอบไม่เข้ารอบ
ก็คู่ต่อไปนะครับ เตรียมตัวและมารับใบรายชื่อ ให้เรียบร้อยนะครับไผ่ล้อม กับปอการเกษตร หรือว่าปิ่นการเกษตรเรานี่นะครับ
ดูกำหนดการ
ก็เป็นคนในตำบลน่ากลัวจะเป็นทีมในตำบลย่านยาวนี่นะครับทั้งสองทีม นะครับ ของคู่เล่นของคู่ต่อไปลูกนี้ยิงไกลจะดีแม่ ทีมแอนฟิลยิงไกลไม่ ตรงกรอบ
เฮ้ยขวาใครขวาเฮ้ยขวาใครเฮ้ยเฮ้ยขวาเฮ้ย
ประตูของมะปรางเตะยาว ลูกนี้ลูกย้อยแม่ถึงหน้าประตู
แบงค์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 
แอนฟิลแอนฟิลแม่ ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของแอนฟิล
เกตได้บอลเกตขอบอลนานเกตเกตเบิ้ลเกตเกตเบิ้ลเบิ้ลเลยยิงก็ยิงเลย
ก็ ครึ่งหลังนะครับวันนี้คู่นี้เป็นครึ่งหลังแล้ว ระหว่างมะปราง เอฟ ซี กับแอนฟิล นะครับเพียงหนึ่งประตูยิงลูกเลียดทันทีแม่ ประตูบอกลูกเลียดกูก็รับได้
มามามาช่วยด้วยช่วยด้วย
มาปรางไปแล้วก็มาปรางโอ้โห ลองส่องไก่ลักไก่ยิงดูประตูจะรับได้ไหม แต่วันนี้มันเลยคานไปลูกนี้
ดูบอลเฮ้ยดูบอลเฮ้ยเฮ้ย
ทีม
บอลไม่ฝากเกตไปแล้วบอลเฮ้ย
ไปแล้วครับแอนฟิลลูกนี้แม่ หลอกจะยิงไม่ยิงส่งให้สิบสี่แอนฟิลส่งมาทางแดนหลัง แม่หลังไม่ยิงนะครับแม่หลอกหลอกแอนฟิลไม่ ยัง จะยิงไกลยังยิงไม่ได้
ล้อมตั้งองค์กฐินสามสิบ
ไปแล้วครับแอนฟิลลูกนี้ไม่ผ่านมาปราง
เฮ้ยทีมเก็บบอลไม่ได้ไม่ได้เลย
ตกเป็นวันจันทร์
ก็ลำบากให้เพื่อนเฮ้ย
กำลังดูให้อยู่นะวัด
แอนฟิลยังได้บอลอยู่
ไปย้อยทำไมบอก
แอนฟิลล็อกริมเส้นมาทางแดนกลาง
โทษทีโทษที
แอนฟิลต่อบอล
เขาไม่บอกวันเอาใหม่
ทางแดนกลางจะ
ไม่ถูกต้อง
ยังไม่ผ่านมาปาง
ดีแล้ว เอ้ย
มาปางได้บอลนะครับลูกนี้แย่งบอลมาได้ มาแล้วก็มาทีมมาปางเอฟซีมาปางเอฟซีแม่แม่ ตัวนี้ไวไม่ทันอ้าวมาปางได้บอล
อ่าไซย้อยสามสิบ
เบอร์สิบ
เอา
เดี๋ยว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  ดีเลยคนเดียวเฮ้ย
มันไม่มีใครมาลงกับ
แม่ลูกนี้ไม่รู้กัน
ตามช่วงตามช่วงตามเอาไปเอาไป เฮ้ยนายนายเขาสอง
เปลี่ยนเลยป่ะครับ เบอร์สี่ออกครับเบอร์ห้าเข้าของมะปรางเอฟซี
นายหัวนายหัวนายหัวนาย
เดี๋ยวไปถามน้องติ๊กดูก่อน
แอนฟิลลูกตุ้มข้างนะทุ่มไปทั้งหน้าประตูลูกนี้ประตูครับแม่ ประตูบอกกูรู้บอลมันจะตกตรงนี้แม่ ก็รับ จับบอลไว้ได้
ที่บอลที่บอลเล่นที่บอล ตั้งใหม่ตั้งใหม่ลูก จานจับได้อาจารย์จานจับได้อาจารย์
เปลี่ยนตัวครับ สิบเจ็ดออกนะครับมาปางนะครับสิบเอ็ดเข้า แอนฟิลเตะฟรีคิกแม่ ลูกนี้แม่นึกว่าออกยังไม่ออกนะลูกนี้แอนฟิลยังได้บอลอยู่หมายเลขสิบสี่ สิบสี่ส่งมาแดนกลางหมายเลขแปด ลองโยนใหม่ก็โยนไปที่เดิม แม่ไปได้แล้วแม่ได้ยิงแล้วครับแม่ ลูกนี้แม่
เสียดายวะ
ประตูเกือบหลง
เวลาจะหมดแล้ว
นะครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมของแอนฟิล ไม่รู้นะครับบรรยากาศให้พอดีครึมๆ
บางทีก็เลทแล้วแต่ใครจะยืดนิดหน่อย
ก็คู่ที่กำลังแข่งขันอยู่นี่เป็นคู่ที่สิบเอ็ดอยู่แล้วครับ วันนี้เราทำการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่ นะครับ ตอนนี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน
ทุ่มหนึ่งจบ
เออทีมไผ่ล้อมกับปอการเกษตรขอให้มาถ่ายรูปด้านหลัง เอ่อ
รับบอลรับบอลกันเถอะตามอ่ะ
มาถ่ายรูปด้วยนะครับปอการเกษตรกับไผ่ล้อม
ไม่ต้องเล่นยาวเฮ้ย ฟิวขึ้นมาได้ดิฟิวจะมีตัวขึ้นนะฟิว
แอนฟิลยังได้บอลอยู่
เออ
ก็ยังเสมอกันอยู่นะครับ
เออ
จะอีกคู่หนึ่งระบาดว่ายิงลูกโทษ ก็ลองติดตามมาดูไปนะครับบ้านมาปาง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 เบอร์ห้าแม่
ยิงลูกโทษเสียเปรียบอ่ะดูประตูดิ
มันโยนบอลมาไม่ถึงเบอร์สิบ
ตัวใหญ่
ตอนนี้ แอนฟิลแอนฟิลโต้คืนทันทีแอนฟิลจะไปได้ไหมยังไปไม่ได้
ขี่คอกัน
เบอร์สิบยังได้มาปางได้บอลอยู่แอนฟิลแม่
มาแล้วมาแล้ว
โยนไปสิบเอ็ดบอลไม่ได้ก็กินมาปางติดแอนฟิลแอนแอนฟิลไปแล้วครับลูกนี้ลูกนี้ไปแล้วครับแอนฟิลลูกนี้จะถบประตูได้ด้วยไม่ได้ แม่ บอกกูสะใจบอกกูตบมือเลย กูสกัดไว้ได้ เอาไหมเอาไปแล้วครับแอนฟิล แอนฟิล อยากทำได้หรือไม่ ลูกนี้ไปแล้วครับบาลบังสิบแปดสิบแปดยิงโอ้โห ถ้ามันกดหัวเกือกสักหน่อยนะ ตรงประตูแน่นะครับแม่ วันนี้กดหัวเกือกไม่ลง
แมนยูแมนยูครับพัตต้าอยู่ไหนอะพัตต้า
นะครับลูกนี้
ฮะ
บอลสองลูก
ไปหาพัตต้ากันไหม
พ่อบ่นว่าป่วยอยู่เนี่ย เพิ่งหายป่วยเหรอ
แม่ขอบคุณบอลบอยได้เห็นไหมครับบอลบอย คืนนี้ต้องอยู่ถึงสี่ทุ่มนะบอลบอย แอนฟิล แอนฟิลเวิร์ก ไป ยิงกันนาทีแม่ นี่ก็เหมือนกัน ถ้ากดหัวเกือกอีกหน่อยก็ไม่แน่
โทษอีกแล้วมั้ง
นะครับ แล้วก็นี่เป็นครึ่งหลังนะครับระหว่าง มะปราง เอฟ ซี กับ แอนฟิลด์ ก็ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่
ขออีกลูกแล้วแอนฟิลด์
ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะยิงจุดโทษหรือไม่ นะครับ
เวลาจะหมดแล้ว
ก็ฝีมือสูสีกันนะครับคู่นี้ วัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ทั้งคู่ นะครับ แอนฟิลด์ทุ่มยาวไปแล้วตรงนี้หลุดไปแน่นอนตรงนี้เบอร์เก้าตัวจี้ไปแม่ หมดเวลาทำการแข่งขัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ที่จะยิงประตู จุดโทษ